ส้มโออันลือชื่อตามด้วยลิ้นจี่ที่ไม่เคยลืม
ลิ้นจี่เหรอ ลิ้นจี่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะ ลิ้นจี่มันเป็นช่วงที่เพิ่งจะเข้าสู่ฤดูกาล
ผลนะครับขอให้
Travel คลิปนี้ พามามูเตลูไหว้ท้าวเวสสุวรรณและซื้อผลไม้สดๆจากสวนกันเลยจ้า
ถ้าไปเที่ยวก็จะดีนะ
ไปค่ะทุกคน เขาต้องคัดกรองก่อนใช่ไหม ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็ขอให้ subscribe เราหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเรานั่นเองนะคะ นี่ตรงนี้คัดกรองเขาอยู่ตรงนี้
คลิปนี้เราจะพาทุกคนไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่งานตลาดน้ำพุทธเกษตร วัดอินทาราม สมุทรสงครามค่ะ งานจัดขึ้นวันที่ 1-30 เมษายน 2565 นะคะ ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว คัดกรองเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินเข้าไปในพื้นที่ค่ะ ก็จะมีจุดให้เราแลกเปลี่ยนเครื่องบูชานะคะ ก็จัดเป็นเซตมาให้แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ บูชาได้จ้า
นะครับคุณโยมมีสิ่งที่ไม่ดีนะครับมีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัยเนี่ยคุณโยมนะครับเดินไปนะครับเมื่อคุณโยมทำเนื้อนาบุญตรงนี้แล้วคุณโยมสบายสบายใจเดินลงโต๊ะเลยที่ของข้าวโบสถ์ที่ไปเจอวิหารหลวงพ่อโตลำประโคน300 ปีนี่คุณโยมนะครับเก่าแก่ขอพรใดๆนะครับส่วนมากจะสำเร็จผลนะครับขอให้เราอยู่ในศีลในธรรมนะครับองค์หลวงพ่อโตนั่นประทานพรให้เลยนะครับแล้วคุณโยมเนี่ยยังไม่เคยเห็นคำว่าโบสถ์มหาอุดนี่ในวิหารเมื่อก่อนเป็นโบสถ์เก่านะคุณโยมนะหรือเขาเรียกโบสถ์มหาอุดนะครับไม่ต่ำกว่า300 ปีขึ้นคุณโยมเอ้ยสมัยอยุธยาเราครับท่าน้ำนี่คุณโยมแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับขากลับนี่คุณโยมขากลับนี่โอ้โหนี่ไม่ได้เลยนะคุณโยมนะตลาดนัดพุทธเกษตรนี่คุณโยมวัดอินทารามเรานะครับผลไม้รากไม้ท้องถิ่นประจำตำบลประจำอำเภอนะครับส้มโออันลือชื่อตามด้วยลิ้นจี่ที่ไม่เคยลืมนี่ถ้ามาถึงแม่กลองนี่ส้มโอลิ้นจี่นี่วัดอินทารามนี่นะครับหนึ่งในตองอูคุณโยมเดี๋ยวเร็วๆนี้ลิ้นจี่จะมาแล้วคุณโยมฤดูกาลแห่งลิ้นจี่แถมนะครับหลวงพ่อท่านมีแนวความคิดอีกองค์หลวงพ่อแดงนันทิโยเจ้าวัดอินทารามท่านมีความคิดเอายอดลิ้นจี่มาทำน้ำผึ้งเนี่ยคุณโยมผสมกับน้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้งยอดลิ้นจี่เนี่ยคุณโยมเป็นหนึ่งในตองอูเลยนะน้ำผึ้งอันเนี้ยคุณโยม
ที่คน
โสภควายะมาราชาโน
ไม่หา เชิญได้กับคนไปหา
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหัง
มีความยากความไม่เป็นไร
สุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา
เสียใจตามมาเด้ อ ที่ตามที่จอดก็มี
ยักขพันตาพันธุริโต
ถ่ายรูปที่คนก็มี
เวส
ก็ช่วยกันนะ
พุทธพุทธังอรหังพุทธังท้าวเวสกันโตนะโมพุทธายะรีบคุณโยมว่าดังๆนะคุณโยมนะ
ได้จอด ก็
หลังจากที่เราไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้านหน้าโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาด้านหลังค่ะ เข้าสู่ ซุ้มกำแพงแก้วมานะคะ ก็จะเข้าสู่ด้านในค่ะ จริงๆแล้วด้านในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโบสถ์เก่านะคะ โบสถ์มหาอุด จะมีพื้นที่ให้เราได้เดินลงไปเพื่อที่จะทำการลอดโบสถ์ด้วยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่สายมูเตลูมากๆเลยก็สามารถลอดโบสถ์ได้นะคะ ตรงนี้มีอะไรจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ตามวันเกิดของแต่ละคนเลยนะคะ ก็จะทำให้เราชีวิตโชติช่วงชัชวาลนะคะ เสร็จแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานบุญนะคะ ให้เราได้ทำบุญในรูปแบบต่างๆ เพื่อเสริมดวงชะตาก็ดีค่ะ ทำให้หน้าที่การงานของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปก็ดีนะคะ ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วด้านหลังนะคะ ก็จะมาสู่พื้นที่ของตลาดน้ำพุทธเกษตรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าตอนที่เราไปถ่ายทำเนี่ย ค่อนข้างไปเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะ ก็จะยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นักนะคะ
ลิ้นจี่เหรอ ลิ้นจี่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะ ลิ้นจี่มันเป็นช่วงที่เพิ่งจะเข้าสู่ฤดูกาล
สำหรับลิ้นจี่นะคะ ก็เป็นช่วงของต้นฤดูกาลอยู่นะคะ ใครที่อยากจะทานลิ้นจี่ก่อนใครก็มางานนี้ได้เลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย นอกจากลิ้นจี่ค่ะ ก็มีพืชผลทางการเกษตรมากมายนะคะ หลวงพ่อก็ได้เปิดโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยนำสินค้าจากสวนมาขายตรงที่นี่เลย เพราะฉะนั้นได้ของสดแน่นอน เดินมาอีกนิดนึงค่ะ จะเจอท่าน้ำนะคะ
คือเดินมาแล้วเราก็หิวแล้วนะ เราจะมาหาอะไรกินกันดีกว่าแถวๆนี้นะคะ ไปดูซิ ไปดูว่าลุงกับป้ามีอะไรให้กินบ้าง
สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนศูนย์อาหารนั่นเองนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้มาหาทานกันนะคะ ก็จะเป็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บสูตรโบราณค่ะ
เอาข้าวกะเพรา หมูสับไข่ดาวค่ะ เผ็ดน้อยหน่อยนะป้า เอา2จาน แล้วก็เส้นเล็กต้มยำ1ชามค่ะ
หลังจากที่สั่งอาหารเรียบร้อยนะคะ ระหว่างรอก็มาถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ วิวบริเวณท่าน้ำให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่หลังวัดนะคะ แต่ว่าคือหน้าวัดนั่นเอง เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเดินทางกันทางเรือ ทางนี้ก็เลยเป็นหน้าวัดค่ะ
ไปหากินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ
เดินทางต่อ
ใช่เดินทางต่อ ถามว่าได้อะไร
ได้สะดุดปะ
ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง ไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากซื้อลิ้นจี่งานนี้มีถึงสิ้นเดือนนะคะ วันที่1ถึง30 เมษายนนะคะ แล้วก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ 24 ชั่วโมง แต่ว่าส่วนที่เป็นตลาดน้ำอะไรเงี้ยนะ ตลาดเทศกาลเกษตรเนี่ย ก็จะถึง2 ทุ่มไปค่ะ ระวังรถกันนิดนึงนะจ๊ะ ก็ปักหมุดมาเลยนะ ปักหมุดมาที่วัดอะไรนะ วัดอินทาราม ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออะไรไม่รู้ อยู่สมุทรสงครามนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกินกะเพราร้านป้านะ ติดท่าน้ำ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเรียกว่าหน้าวัด เพราะว่าคนแม่กลอง คนสมุทรสงคราม เขาจะเดินทางทางเรือกันนะทุกคน
ขึ้นมาหันหน้าเข้าวัดร้านอยู่ทางซ้ายมือร้านแรก
อยู่ซ้ายมือร้านแรก นั่งวิวดีมากเลยนะเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีเป็น ร้านอาหารนะ เป็นเหมือนแบบว่าร้านอาหารเล็กๆ เป็นซุ้มอยากกินอะไรก็กิน วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กี่โมงแล้วเนี่ย ฝนก็จะตกดูสิเรามาวันที่ฝนมันจะตกอะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเสร็จภารกิจกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกลับบ้าน งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ดูวิดีโอถัดไป
EP ต่อไปสำหรับใครที่ติดตามเราอยู่ ขอบคุณสำหรับ subscribe นะคะ เดี๋ยวติดตามเราได้ใหม่ใน EP ต่อไปเราสัญญาว่าเราจะอัปเดตคลิปวิดีโอที่จะพาไปกินไปเที่ยวกันเรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็ขอให้ subscribe เราหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเรานั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ เติบโตไปพร้อมกันนะ บ๊ายบายค่ะ